โบ-ธัญญะสุภางค์ยืนยันเลิกเอกก่อนเปิดตัวแฟนใหม่ อดีตสามีเคลื่อนไหวแล้ว จากกรณีที่อดีตนางเอกสาวอย่างโบ-ธัญญะสุภางค์ครับทำฮือฮาด้วยการโพสต์ภาพคู่หนุ่มฝรั่ง ซึ่งคาดว่าจะเป็นแฟนใหม่ด้วยการอวยพรวันเกิดฝ่ายชายแบบสุดหวาน พร้อมบอกว่าขอให้เป็นรอยยิ้มของโบไปนานๆหลายๆอย่างง่ายขึ้นเพราะอยู่เลยจริงๆ ในขณะที่มีเพื่อนๆนะครับเข้ามาร่วมอวยพรและปาหัวใจให้จำนวนมาก ในจำนวนนี้ก็มีคนที่งงครับและสงสัยว่าอ้าวเลิกกับสามีเอกเด็กวัดร้อยล้านแล้วเหรอ ซึ่งเจ้าตัวนะครับก็ไปคอมเมนต์ตอบกลับว่า ตอนนี้ได้เลิกลากับเอกไปนานแล้ว เป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งสองฝ่าย ซึ่งไม่ง่าย และผ่านการไต่ตองมานานแล้ว และหลังจากสาวโบครับเปิดตัวหนุ่มใหม่ ทางด้าน IG ของเอกเด็กวัดร้อยล้านนะครับอดีตสามีก็มีการเคลื่อนไหว โดยเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพแคปชั่นเป็นรูปอีโมจิคอนรูปโลก ซึ่งไม่ระบุชัดเจนว่าเจ้าตัวจะสื่อความหมายว่าอะไร แต่ก็ได้มีแฟนๆนะครับเข้ามาส่งกำลังใจและอีโมจิคอนชู2นิ้วให้จำนวนมาก อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ